สวัสดีครับกลับมาพบกับโปรเจกต์รถดาวอังคารนะครับ Project To The Moon Number Two นะครับใน อี พี ที่สอง ที่เราจริงๆก็ไม่ต้องเกริ่นเยอะนะเห็นชัดๆนะครับว่าล้ออะไรนะฮะซึ่งจาก อี พี ที่หนึ่ง ที่ผมบอกว่าให้เพื่อนๆช่วยกันโหวตดูครับว่าเพื่อนๆเชียร์ล้อลายไหนแล้วมาดูกันว่าจะตรงใจกับลูกชายผมหรือเปล่านะสุดท้ายณวันนั้นที่เราไปดูล้อที่ยูไนเต็ดไทยรามอินทรานะครับลูกชายตัดสินใจเลือกล้อ bbs ลายนี้มาครับ ซึ่งล้อที่ลูกชายเลือกสรุปจบที่ bbs ซี เอช อาร์ ขอบ สิบเก้า นิ้ว ด้านหน้า แปด นิ้วครึ่ง Offset สามสิบสอง ด้านหลัง เก้า นิ้วครึ่ง Offset สามสิบห้า ซึ่งเป็นสี Brilliant Silver เบอร์ สี่ ที่เราโหวตกันคราวที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆนะคราวก่อนนั้นมีเพื่อนๆโหวตมาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง แต่โหวตเยอะสุดเนี่ยเบอร์สาม สุดท้ายนั้นลูกชายดูแล้วว่าเบอร์สามนั้นล้อมันสีเดียวกับตัวรถมันกลืนเกินไปนิดนะฮะวัยรุ่นคงอยากจะได้อะไรที่มันโดดขึ้นมานิดหน่อย จึงเอาเป็นเบอร์สี่ครับ ส่วนยางนั้นเรารัดด้วย Nexen ล้อหน้า สอง สาม ห้า สาม ห้า สิบเก้า ล้อหลัง สอง หก ห้า สามสิบ สิบเก้า ซึ่งงวดนี้เนี่ยจะมาผิดแปลกหน่อยนึง คันก่อนๆเนี่ยผมไม่พีดาลี่ก็มิชลิน ไม่มิชลินก็โยโก ซึ่งหลังสุดเนี่ยผมจะรักโยโกมากๆ แต่คราวนี้นั้นทางร้านเขาป้ายยามาว่า เฮ้ยพี่ไม่ลอง Nexen เหรอ ราคาไม่ได้แพงนะ ที่สำคัญคือเขาเน้นเงียบ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นลูกชายขับ เราก็คงจะไม่ได้ไปผาดโผนโจทยาน หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย ก็คงวนๆความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ เต็มที่เนี่ยซัดเผลอๆก็ หนึ่งร้อยหก แล้วคงจะยกแล้ว ดังนั้น Nexen รองรับได้ที่สำคัญในความเร็วต่ำในเมืองนั้นเงียบมากๆ ก็จัดไปครับ โดยยาง Nexen เนี่ยราคาดีจริงๆ ทั้งชุด สี่ วงนะฮะ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง เบ็ดเสร็จจบล้อและยางไปที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ได้ทรงสวยๆ ถูกใจวัยรุ่นอย่างที่เห็นครับ ส่วนใครที่สนใจล้อ bbs แท้นะครับ ย้ำว่าแท้จากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนั้น แวะมาครับ อยู่ในเจ็ดไทย รามอินทรากิโลเมตรที่หนึ่งนะฮะ สอบถามราคากันได้หรือว่าเช็คสต็อกทางหน้า Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ข้อดีของล้อแท้อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะได้ rim guard แล้วคุณซื้อไปแล้วเนี่ย คุณเกิดอุบัติเหตุใดๆกับขอบล้อของคุณเนี่ย คุณก็สามารถกลับเข้ามาแล้วซื้อ rim guard เปลี่ยนใหม่ได้และแน่นอนครับ จัดเต็มขนาดนี้แล้วท่อต้องทำแน่นอน เพราะว่าเราเปลี่ยน diffuser หลังมาเป็นท่อออกสองข้าง ตอนนี้ท่อมันเดิมๆออกข้างเดียวก็จัดการขับไปหาเฮียหวก สี่สองทับหนึ่ง Header ให้เขาจัดการวางแผนออกแบบท่อให้โดยคำสั่งคือเฮียครับ คันนี้รถลูกชายอยากได้แบบลั่นๆวัยรุ่นวัยรุ่น แต่อย่าให้ลั่นจนเกินไปจนมันเสียงมันก้องอยู่ในรถผมกับลูกไม่ชอบ สูตรการทำและโทนเสียงอันนี้แล้วแต่เฮียเลยครับ ลูกชายเพียงแต่ระบุว่าปลายท่อนั้นขอเป็นแบบไทเทเนียมเป่าไล่สีฮะ ก็แจ้งเฮียไปเฮียบอกว่าอย่างนั้นต้องเอาไทเทเนียมแท้ๆ ถ้าเกิดเอาสแตนเลสมาเคลือบสีไทเทเนียมนั้นเดี๋ยวมันก็ลอก เสียเชิงเปล่าๆก็จัดท่อปลายไทเทเนียมแท้ๆแล้วมาเป่าไล่ไฟใส่ให้ ซึ่งจะเป็นท่อดิบปลายตัด ซึ่งออกมานั้นโหดดุดันสะใจ แถมแอบเข้ากับตัวรถสีเทา ชุดกันชน M Performance แล้วก็ part คาร์บอนได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผมว่าไอ้พวกปลายคาร์บอนนั้นผมเบื่อมากๆ พอมาเจอปลายไทเทเนียม อันนี้บอกเลยว่าฟินทั้งผมทั้งลูกชาย ส่วนระบบท่อชุดนี้นะฮะ ผมเอา downpipe มาด้วย ซึ่ง downpipe เนี่ยผมสั่งแบบสำเร็จรูปมาแล้วรบกวนให้เฮียแกติดให้ จากนั้นเดินท่อสแตนเลสไซส์เท่า downpipe ครับ สองนิ้วกว่าลากยาวมาถึงกลางรถ แล้วใส่ลูก torque หนึ่งลูก เพราะว่าเฮียบอกว่ารถผมนั้นใส่ downpipe แกกลัวว่าต้นจะหาย ใส่ลูก torque ไปช่วยให้ต้นมีกำลังมากขึ้น จากนั้นก็เดินท่อต่อไปยังเพลาขับหลัง แล้วขยายท่อออกครับเป็น สาม นิ้ว เพื่อเร่งพลังเสียงให้มันกังวาน แล้วเข้าไปที่หม้อพักท้าย เพื่อจะออกสองข้างซ้ายขวา และอันนี้เนี่ยออกสองข้างซ้ายขวาแบบเต็มๆแท้ๆนะครับ บางร้านที่อาจจะไม่ถนัดหรือบางร้านที่อาจจะไม่ได้รายละเอียดลงลึกมากนักเนี่ย ท่อคู่ทางฝั่งขวาหรือฝั่งคนขับนะฮะจะออกจริงข้างเดียวอีกข้างนึงจะเป็นท่อหลอก แต่ของเฮียนั้นวาล์วท่อตรงคอปลายข้างหลัง หลบหลุมแบตเตอรี่ออกเต็มแท้ๆทั้งสองท่อ
นี่ก็ผ่านไปสามวันประมาณสามวันใช่ไหมเฮีย
ครับราวๆนั้นครับ
แล้วเกิดเพื่อนๆสนใจตามมาก็โทรนัดคิวนิดนึงให้เวลาเฮียนิดนึง
ถูกต้องเพราะว่าตอนเนี้ยจริงๆคำว่าสูตรเทพอะเราไม่ต้องใช้หรอก
ครับ
เราทำรถเนี่ยเราทำเฉพาะคันนั้นเลยหนึ่งแรงม้าเท่าไหร่ เครื่อง เอ็น เอ เครื่อง supercharge หรือเครื่องเทอร์โบเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้
อ่า
ขับเร็วขับช้าเราจะทุกอย่างข้อมูลมาแล้วเราก็จะมาดีไซน์ขึ้นมา
เราก็จะ custom ให้เหมาะกับรถคันนั้นๆอ่า
อ่าเฉพาะคันนั้นคันต่อคันเลยคือคือจะมีคันเดียวนั้นแต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกัน
เพราะคันนี้เนี่ยผมก็จริงๆตอนเอามาให้เฮียก็บอกเฮียแล้วว่าเดี๋ยวจะไปจูนต่อ
ที่ใช้ ครับ
อ่าจะใส่อินเตอร์ใส่ downpipe ชัดไปครบเลยเฮียก็ดีไซน์ออกมาให้
ครับ
แล้วก็สำคัญสุดคือเรื่องเสียงเพราะว่าเรื่องเสียงหลายๆคนก็ถามมาว่าจะต้องบอกเฮียยังไงบ้าง ผมก็บอกว่าคนอื่นไม่รู้แต่ผมเนี่ยทำกันบ่อยๆก็ยังพอรู้แนวแต่ถ้าเกิดคนอื่นตามมาทำเรื่องเสียงเนี่ยแจ้งเฮียไงดีไอ้อย่างเสียงคันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จาก standard อ่าอันนี้เป็น base แล้วกัน
ใช่ ใช่
อืม นุ่มเงียบ แล้วพอกดคันเร่งไปปุ๊บ
ทุกคนเนี่ยชอบเสียงไม่เหมือนกัน
อ่าจริง
อ่าบางคนชอบเสียงออกแบบหกสูบแปดสูบเนี่ยอยากจะได้สไตล์อเมริกันด้วยหกสูบแปดสูบด้วยเราทำได้หมดเลย
ได้หมดเลยใช่ไหมเฮีย
เช็คได้หมดเลยถ้าเป็นพวกเครื่อง เอ็น เอ นะ
ครับ
คนนั้นเราจะทำได้หมดเลย
ก็มา request เอาแต่ละคันอยากได้แนวไหนทรงไหน
อ่า เบนซ์คันหนึ่งห้าร้อยเซกเนี่ย
ครับ
เอาเอาเอาคลิปมาให้ดูหมดเลยนะของต่างประเทศเนี่ยพอทำของรถเสร็จเนี่ยก็ถามว่าเฮียเสกเป็นไง บอกว่าให้มาฟังเองผมไม่ชี้นำพอคนมาติดเครื่องปั๊บก็ยิ้มเลยเสร็จแล้วแกไปลองมาครึ่งชั่วโมงมาถึงเราก็ถามว่าเป็นไงครับ
สุขใจ
เขาก็โอเค happy เพราะเพราะฉะนั้นเราจะทำเนี่ย ให้ลูกค้าพอใจคันต่อคันแล้วเพราะว่าเราทำเราทำด้วยจิตวิญญาณของเรา
ครับ
แล้วเราทำด้วยว่าเรารักลูกค้าพอลูกค้าโทรมาว่าโอ้โหเนี่ย
ครับ
happy มากเนี่ยเราได้เงินเราได้ความสุขมันคือความสุขที่เราให้ให้กับตัวเราให้กับลูกค้า
ก็คันนี้ก็เรียบร้อยครับสวยงามเดี๋ยวเราต้องไปลองวิ่งดูครับเดี๋ยวเคลียร์ตังก่อนไปก่อน
สนนราคาครั้งนี้กับพี่หัวคือ สี่หมื่นแปดพัน บาท ตัวท่อ downpipe ผมสั่งมาเองอีก เจ็ดพัน บาท เบ็ดเสร็จจบไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ส่วนใครที่ไม่อยากจะสั่งขอนั่งรอ สิบห้า วันเหมือนผมนะฮะ ของเฮียเนี่ยแกขึ้นให้ใหม่ได้เลย fitment เป๊ะๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ เก้าพัน บาท เท่านั้นเอง ซึ่งต้องบอกว่าไอ้ downpipe ที่ผมสั่งมันเนี่ยเอามาให้เฮียเฮียก็ต้องแก้จุดยึดด้วยนะมันเพี้ยนเล็กน้อย ส่วนใครที่สนใจจะทำท่อนะฮะบอกก่อนครับผมเคยทำคลิปเฮียหัวไปแล้วร้านเปิดมาประสบการณ์กว่า ห้าสิบ ปีนะครับกำลังจะปิดตัวไปเนื่องจากแกเกษียณนะครับมีนาคม สองห้าหกเจ็ด ใครอยากทำท่อลั่นๆแบบนี้หรือจะเป็นวาโทนิกหรือจะเป็นนุ่มเงียบในแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เหมือนที่ผมใช้อยู่ก็ได้แต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆนัดจองคิวรีบไปทำก่อนที่แกจะปิดตัวลงนะครับย้ำอีกครั้งครับ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด
โอ้ยถูกใจวัยรุ่น
ยังไม่ตบหน่อยๆนะถ้าประจูนนี่ชัดเลย
เออจริงด้วย
อ้าวเสร็จแล้วก็โดดขึ้นรถทดสอบเสียงในรถกัน
ส่วนนี้ย้ายมานั่งหลังนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่ได้ติดไมค์ลอยนะใช้ไมค์จากในตัวเครื่องเพื่อที่จะเพื่อนๆได้ยินเสียงในรถได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าไมค์ ไมค์ติดปกที่ผมมีเนี่ยมันเป็นไมค์ที่ตัดเสียงรบกวนก็เลยไม่ได้ใช้ไมค์นะฮะนี่เป็นเสียงจากแคปซูลนะครับ สองพัน รอบความเร็วที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะตอนนี้ เป็นไงเสียงในรถ เอาละครับนี่ครับเหยียบแล้วครับ สี่พัน สามพันห้า สี่พัน สี่พันห้า ในรถเสียงเบามากเนาะ นี่ผมนั่งหลังนะ
ต้องรีบยก
แต่ที่แน่ๆเนี่ย ไอเสียงเทอร์โบเนี่ยดังมากเพราะว่าเราใส่เป็น catless downpipe นะครับไม่มี catalytic converter ทีนี้เวลาเทอร์โบมัน spool หรือมันปั่นเนี่ย เสียงมันจะชัดมากมันจะได้อารมณ์แบบมันมากซึ่ง มันจะ spool ใช่ไหมพอ spool เสร็จแล้วเนี่ยเวลานั่งเนี่ยมันจะ ต้องคนขับอ่ะเสียงมันจะเร้ามากเราจะรู้จังหวะที่เทอร์โบมันหมุนทำงานเลย ขึ้นมาเลยนะนั่งหลังยังแอบได้ยิน ชัดสะใจนะฮะ ส่วนการขับขี่เบาะหน้านะครับขับด้วยตัวเองเนี่ยการวิ่งที่แบบว่า cruise หรือว่าวิ่งไหลๆไปเรื่อยๆนะฮะเสียงท่อเนี่ย ก็จะพอมีได้ยินบ้างแต่ได้ยินเสียงเทอร์โบวิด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 ตรง downpipe มากกว่า ซึ่งก็อันนี้เนี่ย ขออนุญาตใช้ไมค์นะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้ไมค์แคปซูลมันไม่ค่อยดีครับ ก็กลัวว่าเสียงมันจะอื้ออึงมากเกินไปจะเป็นเสียงแอร์ซะเยอะ ก็ลองฟังเสียงดูครับผมลองขับดูแล้วเพื่อนๆลองฟังเสียงแล้วกันแล้วจะพยายามหยุดพูดนะจะได้ได้ยินเสียงนะครับ นะเป็นไงบ้าง จุดหนึ่งเนี่ยที่ที่รู้สึกได้เลยนะครับคือว่าความกังวลแรกที่ว่าที่เราใส่ downpipe เอา cat ออกเนี่ย รอบต้นมันจะหายไปแต่เฮียหวกเนี่ยแกแก้ไขด้วยการใส่ลูก torque ลูกหนึ่งอยู่ตรงกลางเส้นเพิ่มขึ้นมาเนี่ยทำให้รู้สึกว่ารอบต้นรอบจังหวะที่เพิ่งออกตัวเนี่ยมันไม่ได้วูบแบบใครเคยเป็นไหมกดแล้วเหมือนก็แบบ มันไม่ค่อยมีแรงแต่อันเนี้ยกดแล้วมัน มันมาได้เลยเห็นไหม เรียกว่าอ่ะจังหวะแหลกแล้วกันจังหวะแหลกจังหวะกดแล้วรอรอบนั้น แทบไม่มีจะบอกไม่มีเลยก็คงจะขี้โม้ไปแต่เรียกว่าแทบไม่มีแทบไม่รู้สึกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็น downpipe แบบ catless ดังนั้นต้องบอกเลยว่าฝีมือเฮียดีจริงๆนะครับส่วนเสียงเดี๋ยวเปิดกระจกกดให้ดู ในส่วนของภายในนะครับนอกจากที่เราติดจอ Android ใส่กล้องถอยเพิ่มแล้วจากตอนที่เราปั้นรถลูกชายเพิ่มเติมมาเนี่ยคือตรงคอนโซลกลางที่มีปุ่ม iDrive นั้นเดิมจะเป็น Piano Black ที่มันจะมีรอยถลอกบ้างนะฮะซึ่งผมไม่ชอบ ตัดสินใจสั่งตัวครอบทับที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะที่เป็นคาร์บอนแท้มาใส่แทนซึ่งจะเป็นคาร์บอนเนื้อบางๆฮะคุณภาพดีสวยงามมากๆลอกกาวสองหน้าแล้วแปะลงไป
พอดีเป๊ะๆครับแล้วก็ในส่วนตรงแผงตรงแอร์ก็จัดการสั่งคาร์บอนมาเช่นเดียวกันนะฮะเป็นกาวสองหน้าแปะทับเหมือนกันไม่ได้เป็นชิ้นงานที่ถอดเปลี่ยนจากชุดเดิมเพราะว่าหาไม่เจอนะหามันไม่มีขายแหละก็เลยได้อย่างนี้มาแต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเป๊ะค่อนข้างพอดียกเว้นจุดตรงข้างหลังเนี่ยนิดเดียวที่มันอ้าๆหน่อยนะครับผมว่าอาจจะโค้งไม่ได้ แต่โดยรวมนั้นถือว่าแน่นหนาดีอยู่นะครับอันนี้ติดมาแล้วประมาณเจ็ดวัน ก็ยังไม่เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ so far so good นะฮะ ภายในเนี่ยมีอีกชิ้นหนึ่งที่เราใส่เป็นคาร์บอนไปก็คือตัวมือจับประตูมือจับประตูเนี่ยเดิมก็จะเป็นตัว Piano Black เช่นเดียวกันนะฮะก็ใส่เป็นตัวปิดทับมาปิดไปใช้กาวสองหน้าติดไปก็พร้อมๆกันนะครับเจ็ดวัน so far so good ไม่มีหลุดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะจอดตากแดดจอดในร่มกลับมาก็ยังไม่ได้ดีดไม่ได้หลุดแต่อย่างใดซึ่งต้องบอกว่าสำหรับ f30 เนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมานะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้เปลี่ยนตัวแผงหน้าช่องแอร์เนี่ยเป็น M Performance ที่ยกชุดทั้งชิ้นแล้วใส่เข้าไปใหม่เป็น Alcantara นั้น Aftermarket ที่จะเป็นคาร์บอนเนี่ยส่วนมากจะเป็นแปะทับเกือบทั้งหมดนะฮะ Shopee มีเอ่อ AliExpress มีนะครับใครที่สนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนี้เหมือนเคยครับเพื่อนๆสามารถไปกดซื้อหรือว่าไปกดดูแล้วพิจารณาได้อาจจะเจอที่ถูกกว่าอาจจะเจอที่แพงกว่าอันนี้ผมก็คงไม่ได้การันตีอะไรทั้งสิ้นเพราะว่านี่ผมก็สั่งมาลองเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละครับแต่โดยรวมเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยสามชิ้นนี้เนี่ยมาจากสามล้านไว้ตลกไหมแต่งานออกมานั้นใส่ไปแล้วเนี่ยไม่ได้โดดจากการลายคาร์บอนนั้นไม่บอกเนี่ยนึกว่ามาจากโรงงานเดียวกัน ก็โดยรวมถือว่ารับได้ครับในจุดที่เป็น interior แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราสั่งตัวคาร์บอนมาเนี่ย ยังมีครอบกระจกมองข้างที่เป็นคาร์บอนนะฮะจะเป็นเขี้ยวเหมือนกับตัว เอ็ม สาม ตัวนี้ก็สั่งมาเนี่ยถอดของเดิมออกแล้วก็ของใหม่จะมีเขี้ยวแล้วก็กดล็อกเข้าไปนะครับวิธีการถอดไม่ยากแต่ว่าค่อนข้างเสี่ยงก็เลยจะไม่ได้ทำ demo ให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อใครทำหักทำพังเนี่ยผมจะโดนตำหนิต่อว่าอีก แต่สำหรับใครที่สงสัยอยากรู้นะครับวิธีการถอดเนี่ยก็จับตรงนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ดึงออกมาเลยครับครึบโชคดีก็คือปลอดภัยโชคไม่ดีขาล็อกของติดรถเนี่ยจะหักไปขาหนึ่งซึ่งผมดึงออกมาเนี่ยฝั่งนู้นนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยปกติดีถอดมาใส่เข้าไปใหม่เนี่ย perfect แต่ฝั่งขวาครับเหมือนมันแน่นกว่าฝั่งซ้ายอ่ะมันดึงมาพัวเนี่ยขาหักไปข้างหนึ่งซึ่งแต่จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสครับเพราะสุดท้ายเนี่ยเราใส่เป็นคาร์บอนอยู่แล้วเพราะว่าขาที่หักจะเป็นขาที่ตัวกรอบ กระจกมองข้างนะครับไม่ได้เป็นขาที่อยู่กับตัวรถดังนั้นเอาของใหม่ครอบเข้าไปเนี่ยหายห่วงครับ อีกจุดหนึ่งที่เราสั่งมาคือนี่ฮะตัวครีบฉลามที่เป็นคาร์บอนเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งก็เป็นแบบครอบทับครับใช้กาวสองหน้าแล้วก็ครอบลงไปก็เจ็ดวันแล้วก็ยังอยู่ดีอยู่แน่นหนาดีครับตัวมันเองเนี่ยค่อนข้างสวยทีเดียวแล้วก็ไม่อยากจะบอกว่าชิ้นนี้นะครับรวมไปถึงตัว ชิ้นกระจกมองข้างนั้นสั่งมาคนละที่กันนะฮะแต่ว่าใส่แล้วเนี่ยลายคาร์บอนสวยงามครับแนบเนียนประหนึ่งนั้นมาจากโรงงานเดียวกันนะฮะอารมณ์เดียวกับข้างในเลยอะ
เป็นไงบ้างครับกับการทำท่อเสียงโหดๆนะครับอ้อล้อเนี่ยมีใครทายถูกบ้างว่าลูกชายผมชอบสีไหน ซึ่งล้อนี่ต้องบอกว่าสวยทุกลายนะฮะเพียงแต่ว่าลายนี้เนี่ยทาบแล้วถูกจริตลูกชายที่สุดนะครับก็เลยจบที่ลายนี้มา แต่ผมส่วนตัวมองว่า Calener นั้นราคาดีราคาเร้ามาก ใครที่ดูแล้วชอบนั้น Calener นะครับราคาพิเศษ สามหมื่น กว่าบาทเอง ถ้าใส่ยาง Nexen เหมือนผมเนี่ย สองหมื่นแปดพัน กว่าเนี่ยเบ็ดเสร็จประมาณ หกหมื่น นิดหน่อย คุณได้ล้อเยอรมันแท้ๆขอบ สิบเก้า พร้อมกับยางนุ่มเงียบตัวนี้นะฮะ ซึ่งจะบอกว่า Nexen เนี่ยผมก็ใช้เป็นครั้งแรกที่แบบซื้อถอดป้ายแดงมาใช้นะครับไม่ได้ติดรถมาตอนซื้อมือสอง ดังนั้นเราจะได้ feel สัมผัสที่เป็นเป็นยางใหม่จริงๆ เฮ้ย feel ดีมากนะจะบอกเลยว่าเงียบนุ่มแล้วก็วิ่งเนี่ยการซับแรงบนถนนนั้นดีมาก วิ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำในเมืองนะครับรอต่อถนนต่างๆ หรือว่าเราขึ้นทางด่วนวิ่งเร็วสักร้อยยี่ร้อยสี่เนี่ย มันไม่มีเสียงรบกวนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครที่เล่นรถมาจะรู้ว่าเวลาใช้ยางที่มันเกาะๆเนี่ยวิ่งสักร้อยยี่เนี่ยมาแล้ว คันนี้ไม่มีเงียบถามว่าเกาะไหมนะครับวิ่งมาร้อยสามสิบสี่แล้วผมยัดโค้งบนทางด่วนเนี่ย ก็ไม่ออกอาการให้ตกใจนะครับ แต่ว่าอย่าทำตามนะครับ อันตรายมากๆ บอกก่อนเดี๋ยวดราม่าโค้งที่ผมเข้าเนี่ยโค้งค่อนข้างกว้างโค้งใหญ่ เรียกว่าเข้าได้ปลอดภัยอยู่นะฮะ ส่วนคลิปหน้านี้เราจะเอาชุดโบอ่อนที่เราเคยทำคลิปไปนะครับกับชุด stage สองในราคา หกหมื่น บาทนั้น เราจะเอามาใส่รถดาวอังคารคันนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็ใส่ไปแล้วแหละตัวดาวไปจากในชุดนั้นเนี่ยใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนชิ้นอื่นๆนั้นจะมีอะไรบ้างใส่แล้วหน้าตาเป็นอย่างไรมันโอเคมันลงตัวไหม fitment มันได้ไหมคลิปหน้าเจอกันครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมที่จะสรรหาของมาป้ายเพื่อนๆนะครับหรือว่าคลิป how to ต่างๆสำหรับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี บาย